เจอผู้มีจิตสัมผัสนะคะทักอดีตชาติของเรานะคะแล้วก็ตรงกันหลายท่านด้วยนะคะจนทำให้เราเกิดความสับสนและเราก็พยายามที่จะปฏิบัติธรรมนะคะแต่มันก็สับสนมากนะคะเพราะโดนทักหลายคนเหลือเกินนะคะเอ่อต้องทำอย่างไรดี พี่มินเข้าใจมากๆนะคะและยิ่งถ้าเกิดเรามีประสบการณ์นะคะเคยฝันเองหรืออะไรเนี่ยการจะเรียบเรียงนะคะ <coughs> และยังโดนทักอีกอ่ะมันจะสั่นไหวมากการจะเรียบเรียงความรู้สึกที่มันสับสนอยู่แล้วอะไรอ่ะอยู่ดีๆฝันถึงพญานาคฝันถึงเรื่องราวปะติดปะต่อกันอย่างเงี้ยใจมันจะสั่นไหวอยู่แล้วนะคะพี่มิ้นก็นะคะฝันถึงเรื่องราวพวกนี้ตั้งแต่แบบ เจ็ดแปด ขวบแล้วก็ใหม่อีกทีนึงก็คือตอนยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะไรแบบเนี้ยนะคะเราก็ยังเราเราก็ปฏิบัตินะแต่มันไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วมันเราเป็นพระอริยะที่ไหนอะนะคะเราก็ปฏิบัติแบบคือเราก็ฝืนของเราอยู่แล้วกิเลสธรรมดาที่ไม่ได้ต้องมายุ่งเกี่ยวกับนิมิตมันก็ปฏิบัติยากอยู่แล้วและยิ่งมาเจอนิมิตแล้วก็เป็นนิมิตอะไรที่แบบแปลกๆมันมหัศจรรย์มันนอกเหตุเหนือผลมันนอกโลกอะนะคะมันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะคะก็ต้องค่อยๆพยายามนะคะและเดี๋ยวมันอาจจะเป็น สองปีสามปีห้าปีสิบปีนะคะที่เราเหมือนกับเราเริ่มชินละเราจะไม่สั่นไหวละกับสิ่งเหล่านี้แต่ก่อนพี่มิ้นก็ตื่นเต้นฝันนู่นฝันนี่ฝันน้ำท่วมเอามาจดบันทึกไว้อะไรต่างๆนะนะคะมันก็ปกติอะธรรมดาเราอย่าไปโทษตัวเองเลยนะคะมันก็ตื่นเต้นกันได้บ้างแหละนะคะเราก็เป็นคนปกตินะคะไม่ใช่ออกมานั่งแต่ท่องว่าอย่าไปยึดก็แค่ความฝันนะคะ เราอย่าไปข้ามขั้นตอนดิยึดก็รู้ว่ายึดนะคะรู้เท่าทันจิตตามความเป็นจริงไม่ต้องบังคับตัวเองนะคะมันยึดมันอยากรู้ก็ยอมรับนะคะก็แค่ยอมรับแต่ว่า ค่อยๆปลอบประโลมตัวเองว่าเฮ้ย ศักยภาพเรายังไม่พอจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่เขาทักเราทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบบางทีแล้วความรู้บางอย่างเราอาจมันอาจของเขาอะนะคะมันอาจจะยังไม่เราอาจจะมันอาจจะไม่เหมาะสมกับเราอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ายิ่งรู้แล้วเราเหมือนกับยิ่งสั่นไหวยิ่งอ่อนอ่อนไหวอะนะคะมันก็ยิ่งไปกันใหญ่เราขอแบบม้วนตัวเก็บมารักษาสภาวะอารมณ์นะคะจิตของเราให้เสถียรก่อนก็แล้วกันนะคะบอกพ่อปู่แม่ย่าบอกองค์เทพเทวดานะคะที่พยายามจะสื่อสารกับเรา <coughs> ที่พยายามอยากให้รู้เรื่องราวว่าโอเคเดี๋ยวขอปรับปรุงคลื่นจิตของตนเองก่อนนะคะให้มันแบบ เออแบบยังไงอะแบบมันมันไม่อ่อนไหวแบบเนี้ยก่อนนะคะให้มันมั่นคงก่อน มีสติอ่าดีกว่านี้ในการที่จะประคองอารมณ์ตนเองไม่ให้ไหลไปตามนิมิตก่อนนะคะพี่มิ้นก็ใช้วิธีอย่างเนี้ยนะคะช่วงแรกๆเนี่ยถามว่าเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะมาติดต่อสื่อสารกับพี่มิ้นช่วงแรกที่เราเชื่อนะอ่ะที่เราเชื่อนะคะพี่มิ้นก็ ท่านก็บอกให้ปฏิบัติธรรมแต่เราอะนะคะเราก็อยากจะรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้หรืออะไรนะคะทั้งอายุเราก็ยังน้อยด้วยนะตอนนั้นนะแล้วก็การปฏิบัติของเราก็ยังไม่ดีด้วยแต่พอแบบยังไงอะเขาเรียกว่าใช้เวลาทั้งความอึดอัดความสับสนแล้วก็ปฏิบัติฝืนปฏิบัติไปด้วยนะคะในที่สุดการปฏิบัติมันก็เออนำทางสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้อารมณ์เราเสถียรขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเรามีเหตุปัจจัยที่จะต้องรู้อะไรมากไปกว่าที่ท่านมาตามให้ปฏิบัติธรรมเดี๋ยวพี่มิ้นเชื่อว่าเราจะได้รู้เองไม่ว่าจะรู้ได้ด้วยตนเองหรือเราจะเจอผู้ที่นะคะเป็นของจริงสื่อได้จริง และเราก็รู้สึกว่าเราเคารพนับถือเขาได้เราเชื่อถือในคุณธรรมของเขาได้อะไรแบบเนี้ยนะคะเขาจะช่วยเราเองเนี่ยประมาณอย่างเนี้ยนะคะมันจะแบบมีแบบจิ๊กซอว์ชิ้นใหม่ๆมานะคะให้เราแบบค่อยๆปฏิปต่อเรื่องพวกนี้ได้เองหรือไม่เราก็ธรรมะของเราถ้ามันเจริญแล้วมันก็วางเรื่องพวกนี้ได้ไปเองไม่เป็นไรละรู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรก็ปฏิบัติเป็นแล้วเราจับทางอันนี้ปฏิบัติเนี่ยคือสูงสุดละอ่านะคะก็ขอเอ่อให้ทุกท่านมีความสุขนะคะไม่เป็นไรเราเรายังสื่ออะไรไม่ได้ไม่เป็นไรเราแค่รู้แค่ว่าถ้าพญานาคหรือเทพเป็นฝ่ายดีการปฏิบัติเพียงพอแล้วนะคะท่านจะมาอนุโมทนาบุญและช่วยเราเองไม่รู้จักท่านไม่เป็นไรไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไรไม่เป็นไรไม่รู้เรื่องราวในอดีตตัวเองไม่เป็นไรนะคะรู้ว่ามีท่านรู้ว่าการปฏิบัติคือสิ่งที่ดีคือบุญที่ดีเนี่ยเพียงพอแล้วนะคะ